ได้เลยเนาะ
ไม่เล่าก่อนได้ไหมไม่เล่าเหรอ ไม่เล่า
ไอ้ครั้งแรกที่บอกว่าฝันเห็นอาจารย์เฉลิมชัย
อ่า
อาจารย์เฉลิมชัยมาเนี่ยมาเอาของดีไว้ข้างบน
อ่าฮะ มาไว้ข้างบนนี้ข้างบนฝ้านี้
บนฟ้า ทีนี้เราก็เลยว่าน่าจะเป็นอายุอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์เฉลิมชัยอายุ68ปี
อ่า 68
68 68ทีนี้ก็มาฝันอีก
อ่า
ฝันว่าไอ้กล้องห้วยไร่เนี่ย
ก็เมื่อไรมานี่อีกป่ะ
มาไอ้มันมาต่อยปูต่อยฟันฟันร่วงฟันทองร่วงเลย
อ่ะ โอ้
ร่วงอีกแล้วฟันทอง
การทองร่วงอีกแล้ว
อ่า
ฟันทองร่วงอะไรออก91ทุกที
อืม
ออกทุกครั้ง
91
ใช่แล้วทีนี้ก็เลยเมื่อคืนมาฝันย้ำ
อ่า
นี่ช่างมาพอดีช่างรถกระบะช่างทะเบียนอะไร
2393
ไม่2393เพราะเราว่ารถช่างแต่ว่า ในทะเบียนรถเขาเนี่ย8686
อ๋อในความฝัน
ในความฝันแต่ว่าเป็นรถช่างแต่ว่าทะเบียนอ่ะ8686
ในความฝันว่ารถของช่างช่างที่ทำพระ
ใช่ใช่
นะก็คือ8686 แต่ความเป็นจริงคือ
8686 ความเป็นจริงคือ
2393
2393 รถกระบะนะ
2393 2393ไม่รู้ใคร
คือเราอาบน้ำน้ำนี่ก็หนึ่งแล้วอาบน้ำแล้วลูกศิษย์ลูกหาตาอะไรเนี่ยที่มาบ่อยๆเนี่ยตาทันบอกอยู่
อ่า
ทันครับ
สุรินทร์ตาทันก็มา
อ่า
ถ้าดูอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ในฝันน่ะตาทันมาหา
อ่า
มาอาบน้ำด้วยแล้วก็มีคนแก่มาอาบน้ำให้ปู่ตอนแรกอาบอยู่ข้างรถ
อ่า
แล้วทีนี้ก็เลยเดินไปข้างหลังรถไปอาบน้ำข้างหลังแล้วก็ทะเบียนรถเนี่ยไอ้8686เนี่ย
อ่า ครับ อ่า
แล้วก็จะมีช้างตัวใหญ่สองเชือก
ครับ
สู้กันใหญ่มากใหญ่ นู่นสูงเท่าหลังคาหนุ่นช้างอะไรตัวใหญ่เนี่ย
อ่า
ช้างสองเชือก
ครับ
ไม่รู้มันจะมา77หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม <laughs> อ้าว
ถ้าก็ไม่แน่เหมือนกัน77ก็ไม่แน่เหมือนกันหรือ 277 อย่างเงี้ยหรือมันมาอาจจะมาเบิ้ลว่าช้างสองเชือก
อ่า อ่า อืม
ข้างบนนะอันนี้
ข้างบนอาจจะมา277
อาจจะมา277อันนี้คือข้างบนอันนี้ไม่เกี่ยวกับเลขใบพลูอันนี้เป็นเลขความฝันเราตีไปเรื่อย
ครับ ครับ อ่ะเดี๋ยว
แต่อันนี้ก็เป็นเลขใบพลูที่ชอบ
อันนี้เลขไอ้พลูนะเลขความ
แต่ถ้าคุณจะซื้อก็ซื้อไปแต่ว่า
อ่า
มันมี7ช้างนี่7แต่ว่าเราชอบอันนี้791
791
ใช่ชอบ 791ชอบ791กับ6
ชอบ791
68
68
แต่ว่าถ้าใครจะซื้อก็991 771อะไรเงี้ยสลับอยู่ในนี้ใช่
ชอบ 91 771 แล้วแต่ถ้าใครชอบก็ชอบเบิ้ลนะชอบเบิ้ลก็ 771 991
แล้วแต่ ใช่
มึนไปแล้ว
กับอะไรนะ277
277
277นะแล้วก็เลขอะไรนะเลขทะเบียนรถช่าง ที่ปูว่าอะไรนะ
68 686
8686 8686 8686ก็8686
8866
แล้วรอบที่แล้วที่ปู่เขียน
66 77 88ใช่ไหม
รอบที่แล้วที่ปู่เขียนที่กระดาษให้ต่องวดนี้เขียนอะไรนะปู่ว่าเลขอะไรนะ
ไหน
227บ่ ที่ปู่ให้3ตัวนะต่องวดนะ
สองงวด
จำได้ไหม
จำไม่ได้แล้ว
ต้องย้อนไปดูที่คลิป <laughs>
จำไม่ได้แล้ว
ต้อง ก็มีเลขต่องวดนะที่ว่าอะไรนะแล้วก็จะมีเลขเก่าเลขเก่าใบพลู
609 609กับ 36 เพราะว่าเราฝันเห็นยาย
609กับ 36 ทีนี้เป็นเลขของอาจารย์เฉลิมชัยที่ปู่บอกว่านั่นนะอะไรนะ68 68
ก็นี่ไง 68
68 เอา
นี่ไง68แต่ว่า คือมันยังอันนี้อยู่นะแต่ว่าที่เราชอบก็คือ791ใครจะไปซื้อ917อะไรก็ได้771 ก็ได้ 99
พาไปดูนั่นหน่อยอันนี้บายสีคนสวยก็ทำบายสีฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าบายสีฐานะ
ฐานะ
ฐานะถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็ฐานะ
ฐานะ
ฐานะคือฐานะ13579 เป็นไล่ขึ้น
เป็น อ๋อเป็นไล่ขึ้น 1 1 3 1 3 5 7และ 9ทั้งหมดก็จะมี5ชุด1
ใช่ 579 ใช่
3 5 7 9ก็จะมี5 ชุด
ก็จะมี 5ชุด
5คู่นะครับ5 คู่
เนี่ยก้านอันนี้ที่จะทำกระทง
นี่ กระทงนะครับปู่ก็จะทำกระทง
เนี่ย ไม่ใช่น้อยนะตัดมานี่ดู
นี่ตัดมาไม่รู้กี่สวนได้นี่ไม่พอ
คือว่า
ก็จะทำกระทง
แล้วเราต้องมาทำกระทงอีกนะทีเนี้ยใครจองมาก่อนก็จะได้เปรียบเพราะว่าถ้าหลังจากนั้นทำกระทงไม่ทันนะจ๊ะ
ใคร วันนี้ก็จะมีการปริ้นรูปมาเพิ่มเติมด้วยนะเพราะว่า
กำลังเป็นรูปตัดเทียนเพราะว่ามันมีเทียนด้วย
อันโน้นก็มีนะครับอันโน้นก็ขอปู
นู่นก็มีนู่นก็มีข้างหน้าเยอะ
ข้างหน้าก็มียังไม่พอนะเพราะว่าคนไปตัดทั้งวันนะครับตัดกันทั้งวัน
ตัดทั้งวันพรุ่งนี้เราก็ทำกระทง
เดี๋ยวไปคุยเรื่องเลขใบพลูกับปู่คำแสนต่อครับ
แล้วแต่นะแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ
จะให้หลักสิบกับหลักหน่วยเป็นตัวนี้
หลักสิบกับหลักหน่วย
9 กับ 1
ค่ากับหนึ่ง
ให้ทุกคนรวยๆรับปีใหม่ได้เงินได้ทองทุก
ปีใหม่แล้วเดี๋ยวปู่ต้องอวยพรก่อนนะปีใหม่แล้วอวยพรให้หน่อย
อวยพรให้ทุกคน ที่ทำพิธียกดวงทำพิธี เสริมดวงเสริมบารมี ในครั้งนี้แล้วก็ ขอบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ทั่วสากลโลกนี้จงบันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลเงินบันดาลทองบันดาลให้ทุกคนถูกหวยรางวัลที่1ในวันที่30ธันวาคมนี้ด้วยเถิดสาธุรวยรวยรวย
รวยรวยเฮงเฮง
รวยรวยรวยเฮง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 เดี๋ยวเราก็จะไป นี่กันต่อนะปรับปริ้นรูปแล้วก็มานี่พี่ช่วยช่วงนี้มีคน ยกดวงเยอะไหม ก็เยอะอยู่เนาะ
ก็มีอยู่ครับมีอยู่
มาเรื่อยๆเนาะ
กลับมาเรื่อยๆครับผม
มาเรื่อยๆ ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปไหนมาไปเขมรบ่ช่องจอม
อยู่กับปูนั่นแหละ
<laughs> ไปช่องจอม
อยู่กับปูนั่นแหละ
เฮ็ดไปเขมรวันนั้นน่ะ
วันนั้นไปธุระ
อ๋อ เอานะเดี๋ยวคุยแล้วพี่ช่วยชอบตัวไหนเลขอะไรไหม
ผมชอบต่างเนาะ41 08
41กับ08 อ๋อเลขชอบเขาพี่ช่วย
ครับ ครับเลขชอบ
41กับ08 นะครับใครชอบก็ลองไปติดตามนะเห็นเขาเอาปู่เจ้ากระดำเงินมาโชว์ผมผมแพ้ก็ตัว
ครับ 08 ครับ งวดผ่านมา งวดผ่านมานี่ปู่เจ้ากระดำให้
ให้ไป5 ใบ
หกใบ
ได้ไป5ใบ6ใบบอก
หกใบ
แต่ขึ้นคอเลยนะ
ขึ้นคอเลยงวดนี้ต้องขึ้นคอเลย
นี่ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน
เนื้อเงิน
เนื้อเงิน
เลขอะไร
เลข7
เลข7 เนื้อเงินเลข7
เลข7อันนี้ก็มีผ้าจีวรของปู่
พาจีวรของ
เล
ครับ
ปู่นะ
ข7เนี่ยนะถ้าเกิดเขาตีนะเขาตี79นะกาก็9
ครับ
9 9
พอดีไปนั่ง
7 9
ใช่ก็นั่นแหละให้ 791ไง
นี่ก็เลยแขวน ก็เลยซื้อไปซื้อมาซื้อไปซื้อมาก็เลยได้ครับผมก็โชคดี
ได้วันนั้นไปนั่งกับปู่ไปอยู่กับปู่กันได้ข่าวว่าวิ่งไปตอนเช้าเลย
ครับ
เลขคางคกไว้
วิ่งไปซื้อไปจากคางคก
เลขคางคก
ได้คางคก 5 8 5
คางคกพี่ประวัติบอกพี่ประวัติบอกว่า
85ตรงๆเลย
8 5ตรงๆเนาะ
มาเต็มเต็มเลย
ไม่ต้องกลับด้วยหรอก
มาเตรียมไปต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับนะโอ้ยเลขนี่
ไปช่วย
คางคกต้องไปจับคางคกมาเยอะแล้ว
แม่นจริงๆ นี่ยังมีรูปมันอยู่ในรูปคางคก
ใช่ มีรูปคางคกใครจะคิดเนาะเอาใครจะคิดพอพูดไปมันก็มาจริงๆอ่ะมันมาจริงๆ
ครับ ครับ ใช่ มันมาจริงๆครับมันมาจริงๆเลย
เราก็
คางคกมันกระโดดเข้าคน
ก็พอดีบังเอิญผมซื้อไว้แล้ว
อ่า
หกใบ
อ่า
ก็บุญวาสนาเนาะเรื่องอย่างนี้เรา
บุญวาสนา
<laughs> มันอยู่ที่ดวง
<laughs> โอเคขอบคุณพี่ช่วยมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ